จังเลย น่ารักมากเลยอ้าวอ้าวลุงวิเศษจะลุกแล้วลุงวิเศษจะลุกแล้ว ลุงวิเศษจะลุกแล้วลุงปุ้นอ้าวเฮ้อ เอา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 
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เอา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 ให้หลานน้อยเล่นด้วยลูกให้หลานน้อยเล่นด้วย ให้หลานน้อยเล่นด้วยเล่นหางหนูด้วยหลานอยากเล่นแตงกวา เออเออเออมามามา มาเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย เออหลานน้อยเล่นด้วย เออเออแตงกวาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาอย่ารำคาญหลานน้อยสิลูก ให้หลานน้อยเล่นด้วยอยากนั่งใกล้แม่ก็ให้หลานน้อยเล่นด้วยอ่ามามา มาลูกกีวีมากีวีมา เร็ว มา มาเร็ว ลุงปุ้นครับ ลุงปุ้นอ้าวเฮ้อเดินสง่าผ่าเผยมาเชีย อ้าวเฮ้อมาหาใคร มาหาวิเศษเหรอ วิเศษอยู่กับแม่ตรงนี้ เอาวิเศษมานอนตรงข้างบนแล้วนะคะวันนี้ ก็คิดไปเรื่อยนะคะว่าจะทำยังไงจะได้ดูเด็กๆพร้อมๆกันนะคะ ก็เลยต้องเอาวิเศษขึ้นมาห้องนี้ห้องของน้องกีวีนะคะ เอาวิเศษมาห้องน้องกีวีแล้วก็ ส้มซ่าข้าวสวยข้าวใหม่ก็ให้อยู่ในบ้านก่อนแล้วกันนะคะ ข้าวสวยอาจจะไปอยู่ห้องครัวเหมือนเดิมเพราะเขาชอบห้องครัวนะคะ มานี่มามานี่มา แม่ก็จะได้นั่งอยู่ที่เดียวเพราะว่าถ้าแม่ไปนั่งมานั่งอยู่ตรงนี้ เข้ามาวิเศษก็จะมองหาแม่นะคะถ้าแม่ ไปอยู่แต่กับวิเศษกีวีก็ไม่ได้พัฒนาการฝึกฝนนะคะ ฝึกก็ฝึกพร้อมกันอยู่กับพี่พี่วิเศษตรงนี้แหละทำให้กับวิเศษเสร็จแล้วก็ทำให้น้องกีวีทำสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไป เคยทำให้กับวิเศษยังไงแม่แม่เกียงก็ยังทำให้เหมือนเดิมนะคะทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่เกียงไม่ปล่อยให้ลูก อยู่เฉยๆนะคะแม่เกียงต้องทำให้น้องให้ลูกเหมือนเดิมนะคะ มานี่มากีวีมา กีวีมา มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว มามา ชิต้าเอ้ยไม่ใช่เอาเลี้ยงเหรอลูกเอาเลี้ยง เอาเลี้ยง ไหนเดินโชว์หน่อยเร็วเดินโชว์หน่อยเร็วเดี๋ยวนี้เขาเดินเดินขาหลัง ขาหลังเนี่ย งอเข้าแล้วนะเริ่มงอเข้าเริ่มจะเตรียมตัวเหมือนจะเหมือนจะจะยืนแล้วนะคะ มานี่มาพาพี่ไก่มานี่มาพาพี่ไก่มานี่ ยาเอ๋ นั่งบ้างนะลูกเนาะมีแต่นอนนั่งบ้างจะลุกไปไหนจะลุกไปไหน <laughs> จะลุกจะลุกอ่ะ ฮะจะลุกไปไหนจะลุกไปไหนลูกเอออยากจะลุกอ่ะลูก ฮะ อยากจะลุกเหรอลุกไปเล่นกับน้องเหรอ ฮะ ลุกไปเล่นกับน้องกีวี่เหรอลูก เนี่ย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 ยกตัวยกตัวยกตัว ยกตัวเออ มีความคึกคักเล่นอะไรเล่นอะไรไม่ดูซิอะไรอะไรไม่ดูก่อนไม่ดูก่อนอะไร เอาออกแล้ว เอาสลิงไปเล่นแทนแล้วกันนะ ให้ของเล่นก็ไม่ยอมเล่น ของเล่นไอ้กลมๆอันนึงไม่รู้ใครเอาไปไหน ไม่รู้ใครคาบไปไหนไม่รู้ เออเล่นสลิงแทนนะลูก วัยกำลังซนกำลังอยากรู้อยากเห็นกำลังเล่น นี่นี่วิเศษจะลุกวิเศษจะลุก <laughs> วิเศษจะลุกเหรอลูกเอ้ยเก่งจังเลย เก่งมากๆเลยจะลุกเหรอลูกลุกไม่ได้ลุกไม่ไหวใช่ไหมลูก ลุกไม่ไหวใช่ไหม ขนาดจะลุกยังไม่ล้มเลยเก่งมากเลยลูก เก่งมากๆเลย คนเก่งของแม่ครับ มาดูมาดูวิเศษแล้วหันไปดูน้องกีวี่นะคะ เหมือนกับเหมือนกับภูเขา ภูเขากับบ้านหลังเล็กๆ <laughs> อะไรไม่เดี๋ยวเทียบไม่ถูก มันต่างกันมากเลยเดี๋ยวนะกีวี่มาใกล้กัน อ่ะอยู่ด้วยกัน อยู่กับลุงวิเศษโอ้โหน่ารักจังเลย น่ารักมากเลยอ้าวอ้าวลุงวิเศษจะลุกแล้วลุงวิเศษจะลุกแล้ว ลุงวิเศษจะลุกแล้ว โอ้ยเห็นหลานน้อยจะลุกแล้วจะลุกแล้วลุกไปไหนลุกลุกไปไหนลุกเดินเหรอลูกลุกเดินเหรอ ลุกเดินเหรอ อ่ะ อ่ะกีวี่น้อยอยู่กับลุงวิเศษสิลูก อยู่กับลุงวิเศษสิ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูกลุงวิเศษจะลุกแล้ว จะลุกแล้ว ทำไมลุงวิเศษเดินไม่ได้เหมือนหนูล่ะ แต่หนูยังดีนะหนูมีขาหน้าไปไวริ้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 วเลยนะลูกนะ มีขาหน้าไปไวเลย ถ้าวิเศษขาหน้าใช้งานได้ก็มีโอกาสนะไม่เก่งว่านะคะรอให้ขาหน้าใช้งานได้นะ เพราะว่าน้องกีวี่เนี่ยขาหน้าเขามีแรงใช้งานได้ ขาหลังเอ่อเขาถึงพาพาตัวเองเดินไปโน่นไปนี่ได้ไงแต่ว่าวิเศษเนี่ย ขาหลังพอจะก้าวได้แล้วแต่ว่าขาหน้าเนี่ย เขายกไม่ได้เขาก็ยกขาก้าวไม่ได้เขายังยังงออยู่นะคะ คือคือไม่ใช่ว่าวิเศษขยับขาหน้าไม่ได้นะขยับขาหน้าได้มือหน้าได้แต่ว่าเขา ก้าวขาไม่ได้เขาแบไม่ได้เพราะมันแข็งนะคะเพราะว่ายังเป็นพังผืดอยู่นะคะยังไม่ไม่หายนะ ต้องใช้เวลา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะไปกี่ปีกี่เดือนกี่เดือนกี่ปียังไม่รู้นะคะว่าจะจะเดินได้นะคะ แต่หมอบอกแล้วว่าเดินไม่ได้นะคะสำหรับพิเศษนะคะ อืมนั่งเล่นกับหลานน้อยไปนะลูกนะ นั่งเล่นกับหลานน้อยไปแม่ก็คงจะอยู่ข้างบนตรงนี้แหละเพราะว่า คงไม่ไปอยู่ห้องโน้นสักระยะหนึ่งก็ เพราะว่าจะได้ ดูกีวีด้วยค่ะ ได้ดูแลกีวีด้วย หลับแล้วเด็กน้อย หลับแล้วนะคะ โอเลี้ยงลูกโอเลี้ยงหนูสวยจังเลยลูกเดี๋ยวนี้โอเลี้ยงสวยจังเลยลูก สวยจังเลย หลับแล้ว พ่อลูกกันเหมือนมากเลย <laughs> อยู่ด้วยกันเหมือนพ่อลูกกันเลยอ่ะ เหมือนพ่อลูกที่พลัดพรากจากกันนะลูกนะ พ่อลูกที่พลัดพรากจากกันตอนแรกก็เป็น ตะวันเหมือนพ่อลูกทีนี้มาเจอกีวีเหมือนอีกละ เหมือนพ่อลูกที่พลัดพรากจากกัน น่ารักมากเลย หลับละหมดฤทธิ์แล้วเด็กน้อยหมดฤทธิ์แล้วเดี๋ยวพิเศษก็นอนเหมือนกันนะลูกนะ นั่งนั่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวนอนนะลูกนะเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนท่ามั่งนะคะ พิเศษก็มีนอนบ้างนั่งบ้างนะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ โอเลี้ยงสวยมากนางเริ่มสวยแล้วนะคะโอเลี้ยง นางเริ่มมีความสุขโอเลี้ยงนี่มาจากบ้านพิเศษนะคะ โอเลี้ยงนี่เอามาจากบ้านพิเศษนะ อยู่ด้วยกันอยู่รวมกัน แม่มาอยู่ตรงนี้ก็ดีอย่างหนึ่งลูกๆก็ได้อยู่ใกล้แม่นะคะ ได้อยู่ใกล้แม่ อยู่ใกล้ชิดกับแม่ เศษท่านอน เพราะเด็กพวกนี้เขาติดแม่นี่นี่อย่างนี้เนี่ยเนี่ย ยายแตงกวานี่ มานอนพิงแม่ อืมนอนซะ เดี๋ยวจะเอาวิเศษนอนแล้วนอนนะลูกนะ <laughs> เด็กน้อยนอนดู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 หลับดูท่าหลับของเขา โอ้ยเอ็นดู แบตหมดนะคะนี่ แบตหมด <laughs> แบตหมดหรือถ่านหมดอ่ะถ่านหมดแล้วกัน ถ่านหมดอืม ถ่านหมดแล้ว นอนก่อนนะครับ วิเศษนอนนะลูกนะ
เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ